ก็มีชีวิตที่แบบว่าร่มเย็นนะคะ คือหลินอยากจะบอกว่าการมีแฟน การมีคู่ มันง่ายมากๆเลย แต่การจะทำยังไงให้ชีวิตคู่ของเราอ่ะมันมีความสุข มันเป็นสิ่งที่ใครหลาย ๆ คนทำได้ยากมากๆ ซึ่งหลินอยากจะบอกพี่วัดกับโบ๊ทว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยาก ขอแค่คนสองคนนะคะ ได้คุยกันได้ปรึกษากันได้แก้ปัญหาในสิ่งที่มันติดขัดในชีวิตคู่ มันก็จะทำให้ชีวิตคู่ของเราอะค่ะ มันสามารถดำเนินต่อไปได้ คือเราอยากใช้ชีวิตคู่แบบไหนอะเราก็แค่มองคนรอบตัวค่ะ ว่าเราอยากมีความสุขแบบไหน มีความรักแบบสุขๆจิกๆหรือมีความรักที่มีความสุขแล้วก็ เรียบง่ายยั่งยืนตลอดไป ก็ขอแค่ให้ทั้งคู่อะมองแค่นั้นเอง มีความสุขมากๆนะ ค่ะ
ขอบคุณคุณหลินนะคะ และลำดับต่อไปนะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆจะเรียกว่ามณี มณีรู้จักกับพี่โบ๊ทมาเนี่ยค่ะเกือบ10 ปีแล้ว พี่โบ๊ทเป็นพี่สาวที่รักแล้วก็คอย support น้องเสมอในทุกเรื่องค่ะ มณีได้เห็นเรื่องราวชีวิตของพี่โบ๊ทตั้งแต่มีความรักที่ ตั้งแต่พี่โบ๊ทมีความรักที่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าแบบค่อนข้างจะไม่ดีจนมาถึงครั้งนี้เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ดีที่สุดเลย <laughs> อาจจะบอกว่า วันที่พี่โบ๊ทได้เจอพี่วัดอะค่ะ วันนั้นเป็นวันที่ทุกคนรู้สึกว่า พี่ชายคนนี้แหละ คือคนที่อบอุ่นแล้วก็ที่เขาจะเข้ามาดูแลพี่สาวเรา ได้ดีแล้วก็มีความสุข ด้วยกันไปตลอดจริงๆ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็อยากจะขอให้พี่โบ๊ทกับพี่วัดนะคะ รักกันแบบนี้เป็นคู่ที่น่ารักแบบนี้ แล้วก็เป็นคู่ที่คนอื่นเนี่ยอิจฉากันที่สุด แบบนี้ไปตลอด แล้วก็มณีจะบอกว่ามณีรอเลี้ยงลูกให้
ขอบคุณน้องมณีนะคะ ลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมาก กลัวที่สุดก็คือเพื่อนเจ้าสาวเพราะว่าโอ้โหเชียร์ชีสุดๆ ก็รู้สึกว่าดีใจมากวันนี้มองเห็นเพื่อนแบบ รู้สึกว่าเพื่อนมีความรักมีชีวิตที่ดีแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีใจมันตื้นตันแล้วก็ ตั้งแต่รู้จักกับโบ๊ทมาโบ๊ทเป็นคนที่น่ารักแล้วก็รู้สึกว่าโบ๊ทเป็นคนที่ เสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอดเลยแล้วก็ สมควรที่จะมีชีวิตดีๆแบบนี้มากแล้วก็พอมารู้จักพี่วัด พี่วัดก็เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็เหมือนโบ๊ทเลยนิสัยก็คือคิดถึงคนอื่นตลอดแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายกับน้องทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนต้นเป็นแบบไหนตอนสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช่ รู้สึกว่าก็ต้องเป็นพี่วัดกับโบ๊ทที่จะต้องอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าถ้า สุดท้ายสองคนนี้ถ้าอยู่ด้วยกันยังไงก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วสิ่งที่อยากจะอวยพรให้ก็ขอให้ทุกคนทั้งสองคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าความเจ็บป่วยสุดท้ายมันเป็นสิ่งที่ทำให้อีกคนนึงทรมานอะไรอย่างเงี้ยถ้าทั้งสองคนแข็งแรงก็จะอยู่ดูแลกันไปแล้วก็มีความสุขกันไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยรักนะรักนะเว้ย
ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ ผมมีความสุขที่สุดวันหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนผม นะครับ ทุกคนอาจจะเรียกว่าวัดแต่ผมว่าเรียกกันว่าลี ผมเป็นเพื่อนกันมา 24 ปีครับ นะครับ แล้ววันนี้ผมอยากจะบอกว่า โบ๊ทน่าจะเป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่น่าจะโชคดีที่สุด ในโลกนี้เลยก็ได้ นะครับ ที่ ได้เพื่อนของพี่ไปนะครับ เพราะสำหรับในชีวิตพี่นะครับ ลีก็คือเพื่อนที่ดีที่สุด ในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ สาวๆในนี้ต้องอิจฉาโบ๊ทแน่นอนครับ อิจฉาไหมฮะ ก็วันนี้ผมแบบดีใจจริงๆนะครับ ที่แบบ ก็ขอให้โบ๊ทกับ ลีนะครับ forever เลยนะ ตลอดไปเลยนะ ขอบคุณตบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยครับ
ขอบคุณคุณพีทพีนัทมากนะคะลำดับ
ก็ สวัสดีครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้เป็นตัวแทนเพื่อนที่พูดให้กับพี่โบ๊ทแล้วก็พี่วัด โบ๊ทกับพี่วัดเนี่ยจริงๆแล้วผม จริงๆเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานมากแต่ว่าก็เราใช้ระยะเวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเนื่องด้วยช่วงโควิดเนาะโบ๊ทกับพี่วัดอะครับ เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี คอยให้คำปรึกษาคอยเป็นที่พักพิงให้แก่เพื่อนฝูง เหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นสามารถเป็น safe zone ให้กับคนหลาย ๆ คนได้ แล้วก็เขามีความ มี empathy เข้าใจเห็นใจคนอื่นซึ่งผมคิดว่าเนี่ยแหละคือ key ที่จะทำให้ทั้งคู่ครับครองรักกันได้อย่างยืนยาว และในท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ในเนื่องในวันแต่งงานของทั้งคู่นะครับ ขอให้พวกเรานะครับรักษาเทพนิยายในวันนี้ไว้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับจากดูธีมเนี่ยเป็นเหมือนเราอยู่ในเทพนิยายกันเลย เราอยากให้จดจำภาพของเทพนิยายในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ ให้กลายเป็นสิ่งที่อยู่ด้วยกันตลอดไปขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ
คุณวัดแล้วก็คุณโบ๊ทกันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลย นะคะ เมื่อสักครู่นะคะเราได้รับชม VTR กันไปแล้วนะคะสำหรับคู่บ่าวสาว ไม่ทราบว่าทั้งคู่เนี่ยประทับใจอะไรซึ่งกันและกันคะ
โอเคค่ะ บอกก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่ประทับใจแล้วก็รู้สึกตกหลุมรักพี่วัดเลย ครั้งแรกนะ ครั้งแรกนะคะก็ตอนที่โบ๊ทป่วยนั่นเองค่ะ ที่อยู่ต่างประเทศด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีเพื่อนไม่มีใครเลย ก็มีพี่วัดคนเดียว แล้วก็ไม่มีคลินิก ไม่มีโรงพยาบาลเลย ไข้ขึ้น 40 ก็คือต้องเช็ดตัวโบ๊ททั้งคืน ซึ่งวันนั้นนะคะเป็นวันที่โบ๊ทรู้สึกว่าจะตายไหม ถ้าไม่มีเขาดูแลหรือว่าถ้าอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ได้ดูแลดีเท่าเขา คือเขาเฝ้าโบ๊ททั้งคืนเลย คอยเช็ดตัวให้ หายามาให้กิน ถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนั้นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ น่าจะดูแลเราได้ดีตลอดไปเลยด้วยซ้ำเลยรู้สึกว่าตกหลุมรักเขาตั้งแต่วันนั้นค่ะ
เชิญเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าบ่าวไม่ต้องเขินนะคะ
สักนิดหนึ่งค่ะเจ้าบ่าว
สั้นๆนะสั้นๆ ก็โบ๊ทเป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วผมสบายใจมากครับ ก็ เป็นคนที่ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับเขาก็เป็นคนที่ ดูแลผมนะครับ แล้วก็ จนถึงวันนี้ก็ ดูแลดีกว่าเดิมนะครับ ดูแลกว่าดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่ รัก รักวัดรักผมนะครับ ครับก็ประทับใจเรื่องนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวหน่อยนะคะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าว ค่ะ ค่ะ
ก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใช่แหละครับแต่ว่าอยู่ด้วยแล้วก็คือผมมีความสุขมากๆนะครับมีความสุขจริงๆก็คือตั้งแต่ ผมอยู่ด้วยกันมาเนี่ยก็คือผมอยากจะ ก็คือ เขาเป็นคนที่ดีจริงๆครับดีสำหรับผมมากๆครับดูแลผมตลอดเวลาครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็
ทำไมถึงคิดว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับฉันเลยอะฉันปักใจที่จะรักคนนี้และแต่งงานกับคนนี้
สิ่งแรกเลยนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือรู้สึกว่า พี่วัดนะคะเป็นคนที่น่ารักและก็ใจดีมากๆไม่ได้ใจดีแค่กับโบ๊ทคนเดียวนะคะคือโบ๊ทมีเพื่อนอีกคนเขาก็ใจดีกับเพื่อนโบ๊ททุกคนรวมถึงทั้งญาติโบ๊ทพ่อแม่พี่น้องก็คือเขาดูแลดีเขา